สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดร้านนะคะ คุณพี่ช่องอะไรนะ
ครับผม แมงกะบี้ครับผม
อ๋อ เบเกอรี่ฟิล์มนะคะ
ครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ โยโฮทักทายนะครับชาวจังหวัดยโสธรใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่จากจังหวัดอะไรคะ
อ่ามาจากสกลนคร
สกลนคร โอเคค่ะ
ครับผม ก็มีช่องหนึ่งนะนี่
ค่ะ อ่า
อีกช่องนึงแต่งหน้าอยู่
เชิญเลยค่ะพี่เชิญเลยค่ะ เชิญเลย
อ่า
อ่าพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวหนูจะตำส้มตำ <laughs> แซ่บเวอร์ให้ดูแซ่บเวอร์จริงไหม
จัดไปจัดไปนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ต้องต้องแบบ อ่า เอาเอาจริง ๆ เลยว่าแซ่บเวอร์จริงไหมนะ
อ่ะได้ครับได้ผมมาเปิดหน้าร้านเลย
โอเคเลยจ้าไปเลย
ตื่นนอนยังไงไม่ได้ทาป้องทาแป้งอะไรเลย
<laughs> ตามสบายเลยค่ะคุณพี่ <laughs> ให้สวยๆก่อนนะ เอาปากแดงไว้ก่อน
ไม่เอาให้มันแบบไม่ดูเป็นซากศพก็พอ
<laughs>
คือนะก็ไม่ได้เอาอะไรมามาก นี่คือไม่ได้เอามา
ส้มตำแซ่บเวอร์จะเวอร์จริงไหม พี่เขาทำ YouTube นะคะ สกลนคร เดี๋ยวให้ดูส้มตำดีกว่า
อ่า นี่นะครับผมอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อโห
ช่อง YouTube นะคะพิมพ์
ครับผม
เคฟ N N T Waffle N N T หรือไก่หมุน N N T ก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูไก่ทางโน้นก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อไก่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ่ะไก่หมุน นี่
แต่พอดีเราแวะที่ร้าน เอ เอ็น ที นะคะ
มองไกลๆนึกว่านกนะฮะไก่นะครับ
ก็ร้านนี้เขาก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าเนื้อแน่นทั้งตัวนะ
เห็นหน้าตาเออก็แบบแกก็ตื่นดี เอ่อวันนี้เนาะเราเราก็อยู่
ไก่ย่างถูกเผานะครับอันนี้ไก่หมุนกดไก่หมุนย่าง
ก็คือวันนี้ก็ เราลุ้นกันนะคะ
ของดี มี
เรา
อันนี้รับรองครับไม่ไหม้นะฮะ ใครหิวไก่นะครับมานะครับ ที่ร้านนี้นะครับ
เลยแมคโครมา ห้าร้อย เมตรจ้ะ ติดกับปั๊มพีทีนะพี่
แม่ค้า แม่ค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อตุ๊กค่ะ
ปุ๊ก
ตุ๊กต่อเต่า
ตุ๊กต่อเต่า
คุณตุ๊กนะคะ
คุณตุ๊กคุณตุ๊ก
อ่า
อ่าคุณตุ๊ก
ก็เปิดช่อง เอ็นแอนด์
นะ
ที เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน
อ่
ใช่
ตอนนี้เราสั่ง
า
<laughs> ฝากช่องด้วยนะคะ
ดีครับดีครับ ได้ครับได้ครับ
เวอร์นะคะตำแซ่บเวอร์
มาเราก็มาจอยกัน
ตำแซ่บเวอร์ก็จะเป็นตำป่านะคะ
อ๋อตำป่า
นะนะครับเรามารุมมาต้มกันนะฮะโอ้แต่ครกใหญ่มากเลย เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับฝีมือคุณตุ๊กจะเป็นอย่างไร
แซ่บเวอร์จริงหรือเปล่า
เดี๋ยว
แซ่
นะครับ
ต้องรีวิวตามจริงนะเนี่ย
บเวอร์จริงหรือเปล่า
นะตามจริง
ค่ะ
อย่า
เลยฮะ
เอาเอาจริงเลยไม่ต้อง
โกรธนะถ้าบทแซบเราก็จะบอกบทแซบนะ
ตามตามสบายเลยค่ะตามสบายเลย
ค่ะ
ตามเฮ้ยหอมหอมหอม เฮ้ยน้ำปลาร้าหอมอยู่นะ
ทำเองค่ะปลาร้า
บอก
เอ้าทำเองเหรอครับ
ต้มใช่ค่ะต้มเอง
โอเค
มาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ช่องนั้นครับ
โอ้
เออน้ำปลาร้าเขากินกับส้มตำเขาไม่ได้มากินกับน้ำแข็ง
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะต้องชิมก่อนนะ
อาใครจะกินเลยเนี่ย
โอ้ แม่แม่ค้าต้องชิมก่อน
แซ่บเวอร์ค่ะ
ของผมอ่ะเดี๋ยวชิมในจานเลยครับไม่ยากครับ
ค่ะได้ค่ะ
อืม
อืม
โอ้ดูสีสัน สีสันน่ากินจริงๆโอ้เอฟ
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
ซี น้ำลายแตกแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม อ่าจากสีสันนะครับ โอเคเลยนะสีสันนะ
ดูดิ
ตามป่านี่ใส่เกือบทุกอย่างเลยนะครับ
มีอะไรบ้างเอฟ ซีอ่ะเอฟ
มีทุกอย่างค่ะมีมีหอยมี
ซี
อืมโอเคหอยนะฮะ
เดี๋ยวก็มี มีนี้ด้วยปลากรอบ
มา อันนี้คืออะไรครับ
ปลากรอบ
ประกอบประกอบ
ผ้าประกอบ ปลากรอบ
แกงปลากรอบ
อ่า เอฟ ซี ครับปลากรอบนะครับไม่ใช่ประกอบนะฮะอ่า
สีสันดูดิ
แล้วก็ถั่ว อันนี้คั่วเองนะคะแต่
ครับผม
แล้วก็มีถั่วด้วย
อันนี้ไม่ได้ทอดเอง
โอ้โหโอเคโอ้เม็ดใหญ่มากนะครับ วันนี้เราสั่งสองเมนู
สงสัยจะแซ่บเวอร์จริงแมงกะบี้
เหลืออีกเมนูหนึ่ง
อ่า
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
แซ่บเวอร์ค่ะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
หมูนะฮะ อ่าเอากล้องหน่อยครับหนึ่งสองสาม
แซ่บเวอร์
อ่าโอเค นะครับ
มาเสิร์ฟก่อนค่ะว่า
นะเดี๋ยวก่อนออเดอร์ก่อน นะ
เรามันเยอะเราไม่ได้สั่ง
คุณเดอร์คุณไม่ออเดอร์ผมออเดอร์ก่อนนะฮะ
ถ้าเกิดว่าเขาสั่ง
ครับน้อยน้อยนะครับ
ก็ดีเลยแหละ
อ่าทำทำมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะห้าปีแล้ว
โอ้มากกว่าพวกเราอีกนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามเท่าไหร่
ประมาณสองหมื่นนิด
โอเคโอเคก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะครับผม กี่เราเป็นแสน ครับผมนะฮะก็ช่วยช่องเล็กๆนะครับ นะครับมาจอยกันนะครับ ได้มีก็กินมาสักพักหนึ่งก็ได้มาตรงนี้นะที่โสธร
ๆค่ะค่ะ
อ้าวขาดผักได้ยังไงโอ้นะ วาง ผักจับจองด้วย
ว่าแต่เมา
จับจอง ได้แล้ว มันเย็น
คุณพี่นะคะจากช่องอะไรนะคะ
สวัสดีร้อยสิบเก้าท่านนะครับ
เอ็มเอส Studio นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณวิชัยนะคุณหน่อยคุณน้องแมนครับคุณพัชรีนะครับคุณวิน
ของเราช่องเล็กๆนะคะ
โอ้ย
ส่งสติ๊กเกอร์มาคุณพัชรีจัดการหน่อยคุณพัชรี
สองหมื่นกว่านี่ก็ใหญ่แล้วอ่ะ
คุณเอสวัสดีคุณอ้อมคุณแอนนี่ขอโทษค่ะน้องบอกว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องจริงครับ
วันนี้มาลองชิมเคฟนะคะทุกคน
สวัสดีร้อยยี่สิบเก้านะครับท่านครับเจเจเก็บญี่ปุ่น
น่ากินมาก แต่
อ่าคุณคุณนิพาบอกว่าทำอย่างนี้ดีแล้วนะครับผม
เสร็จแล้วอันนี้ไส้เค็ม
พี่อ้อมสวัสดีคุณวินนะครับคุณนิสาสู้ๆ
อ๋อไส้ขาว
ไม่ค่ะ
นะครับผม
ไม่ใช่ไส้เค็มนะไส้
<laughs> ต้องชิมก่อนว่าข้าวหรือเค็ม
คือเกม
เค็มหรือคาวค่ะเชิญพี่ตามสบายค่ะ นะคะ
อ๋อ
คุณพี่เข้ามาอุดหนุนร้านเรานะคะ
โอเคนะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ ชิมดูก่อนนะคะ
ครับใช้มอเตอร์ไซค์ครับผมมันก็ ถึงเวลามันก็ต้องใช้อ่ะมันมันมันไม่มีรถอ่ะให้ทำยังไงครับดีดีกว่าจักรยานไหมดีกว่าเดินไหมล่ะ นะครับดีกว่ารถรถอ่ารถรับจ้างที่เขาเป็นรถโดยสารดีดีกว่าเยอะ
คุณพี่เขาแวะมา แวะมาทำข่าวนะคะแล้วคุณพี่เขาก็
น้องพินเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ
อ่าเข้ามาชิม
คุณวารีสวัสดีน้องทั้งสองคนไลค์ให้ตลอดนะครับผม
ชิมส้มตำเรานะคะ ไก่หมุนนะคะข้าง
โอ้แข็ง ต้องแข็งแรง
พีทีนะคะ
ครับผมหัวใจ
ข้างพีทียโสธรนะคะ ไก่หมุน
ครับ เอฟ ซีขออนุญาตชิมหน่อย
เขาจะต่อคิวเอ่อ เคฟดังในประเทศ
ห้ามอวยนะคะ เอาจริงนะ
ต่อคิวตั้งแต่
เอาจริงๆเลยนะ
ผมไม่อร่อยเลย แข็ง
ช่องแสงค่ะ
ต่อเล่น
<laughs> ค่ะ
อร่อย
จันทรีสองนะคะ
<laughs> หยอก หยอก
มีเคฟหนึ่งแถวโชคชัยสี่
เออ อร่อย เอฟ ซีหอมครับ
หลายคนคงรู้จักนะคะ
อันดับแรกคือหอมมาก่อนเลย แล้วก็กรอบดีครับ
เขาเรียกว่าเคฟยายเขื่อนอ่าแล้วตอนนี้ก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วนะคะหลายที่นะคะ
เสียงดังมาถึงนี่เลยค่ะเสียง
แต่พอ
จริงเหรอ
กรอบ
กินเฟรนช์ฟรายแล้วรู้ไหมว่าเพราะ
มันกรอบไง
อะไร
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มันหอม
มันรู้สึกว่ารสชาติหรือแบบว่าความ
อันนี้ใส่อะไรบ้างครับ
ยูนิคนะคะความแปลก
อันนี้ก็เป็นพวกนมน้ำแป้งน้ำตาล
ความ
เป็นนมสดนะคะ
โอเคนมสด
ไม่มีพวกผงกรอบไม่มีอะไรเลยเป็นไข่
โอเค
ใช่
พอ กินแล้วยูนิค เรารู้สึกว่าเออรสชาติมันไม่เหมือนเดิม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วเอฟ ซี อย่าน้ำลายไหลนะครับ
ก็
ขอบคุณค่ะพี่
กินโชว์เนี่ย
พอเที่ยงแล้วนะคะ พี่เขาไปแล้วเที่ยงแล้วลูกค้ามาพร้อมกันนะ ส้มตำ ตำไทยตำปูปลาร้า ตำปลา ให้พ่อค้าเป็นคนทำเคฟนะคะ
ไม่ถ่าย ไม่มาถ่ายก่อน
อายก็ต้องอายอีกอย่างอายคือ
ไปไกลอยู่แล้วครับ
ฮะ
ในเมืองคนนี้นี่
อ๋อผีมาจากในเมืองไม่ได้หรอ
กรอบบ่ไปไก่
ค่ะ
ว่าบ้านในสาขาในเมืองเลย
เอาผีคือลูกผีอยู่แถวนี้ป่ะคะ
ก็ลาดนี่เลย
อ๋อร้าน พี่เขาบอกว่าอยู่ในเมืองเลยนะ <laughs> กรอบค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เราไปส่งน้องนะ ร้านเดิม ตำไทยค่ะตำไทย ตำไทยไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ น้องบอกว่าตำไทยแต่ไม่ใส่ถั่วฝักยาว แซ่บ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  ตำไทยตำปลา แล้วก็เคฟ ค่ะ แคบหมู ลูกค้าสั่งไข่พริกเผาหมูหยองแฮมนะคะ จ้า